สวัสดีครับวันนี้กลุ่มผมจะมา present โครงงานวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ ชั้นวางรองเท้าฆ่าเชื้อนะครับ ผมนายธนพิษอุไรแก้วครับ
ผมนายชุติศรสารการครับ ผมนายธนกิจทองจันทร์ครับ ผมนายวิสุวัฒน์ยอดทองครับ
ดิฉันสุกัญญา ซาลิมค่ะ ดิฉันนางสาวสุชายา ศิริรักษ์ค่ะ ดิฉันอาทิตยา พลาไพฑูรย์
ก็นะครับ สิ่งที่เราจะมา present วันนี้นะครับ จะเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ ชั้นวางรองเท้าฆ่าเชื้อนะครับ ก็ นะครับ ชั้นวางรองเท้าฆ่าเชื้อนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ในช่วงหน้าฝนช่วงนี้นะครับฝนตกบ่อยทำให้เกิดความชื้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรองเท้าผ้าใบนะครับ หรือเอ่อรองเท้าที่มีผ้าเป็นส่วนประกอบนะครับ จะทำให้เกิดความอับชื้นพอมีความอับชื้นจะมีเชื้อโรคครับ เราจึงได้คิดค้นเป็น เครื่องวางรองเท้าที่สามารถฆ่าเชื้อได้ครับ อ่านะครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ช่วงหน้าฝนฝนตกบ่อยทำให้เกิดความชื้นนะครับ เชื้อโรคก็จะอยู่กับความอับชื้นในรองเท้าครับ ก็เลยคิดค้นตรงนี้ขึ้นมาครับ เพื่อตอบโจทย์กับ การ ลดเชื้อโรคในรองเท้าครับ นะครับ วัตถุประสงค์นะครับก็คือ การสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถ ฆ่าเชื้อได้จริงใช้ได้จริงนะครับ ลดเวลาในการฆ่าเชื้อแล้วก็ศึกษาการต่อวงจรไฟฟ้านะครับ นะครับ ไปต่อกับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเลยครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับคือ ชั้นวางรองเท้านี้นะครับ จะสามารถฆ่าเชื้อได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ การต่อวงจรไฟฟ้าต่างๆนะครับ ได้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อโรค แล้วก็ได้ประสบการณ์จากการทดลองจากการประชุมอะไรต่างๆนะครับ ก็นะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีอย่างที่เห็นเลยครับ มีเอ่อเป็นท่อ พี วี ซี ท่อข้อต่อสายยางตัวเซ็นเซอร์ วงจรไฟฟ้า ฟิวเจอร์บอร์ด แล้วก็ สายไฟอะไรพวกนี้นะครับ ก็วิธีการดำเนินการนะครับ เราก็จะประชุม ออนไลน์กันก่อนนะครับ พอเราประชุมออนไลน์เราจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เราต้องทำนะครับ ศึกษาหาข้อมูลการต่อวงจร การฆ่าเชื้อ ศึกษาหาข้อมูลเรื่องแอลกอฮอล์อะไรต่างๆครับ แล้วก็จะทำรูปเลขโครงงานภาพบทครับ หลังจากนั้นพวกเราก็ลงมือทำสิ่งประดิษฐ์ครับ ด้วยการขึ้นโครงของ พี วี ซี ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อวงจรแล้วเอามายึดกับตัวโครงครับ ก็ผลการดำเนินงานนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับสิ่งประดิษฐ์ชั้นวางรองเท้าฆ่าเชื้อสามารถฆ่าเชื้อได้จริงๆและมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ปัญหาและอุปสรรคต่างๆในการดำเนินงานนะครับ ก็มีพวกวงจรไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ ที่จะเป็นปัญหาและอุปสรรคส่วนใหญ่นะครับ ข้อเสนอแนะและแนวทางการแก้ปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่ให้เรานะครับลงรายละเอียดเกี่ยวกับการประชุมมากขึ้น เพื่อที่จะได้ปรึกษากันเกี่ยวกับการทำนะครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทดลองสิ่งประดิษฐ์นะคะโครงงานของเรานะคะก็คือชั้นวางรองเท้าฆ่าเชื้อนะคะ ซึ่งวิธีการใช้ของมันเนี่ยง่ายนิดเดียวเองนะคะ ก็คือในการเดินไปนะคะแล้วก็ เอารองเท้าเนี่ยเข้าไปวางในชั้นนะคะ ปึ๊บ แล้วมันก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะคะก็ถ้าเราผ่านผ่านเซ็นเซอร์เนี่ยมันก็จะมี ตัวแอลกอฮอล์พ่นออกมานะคะเพื่อ ฆ่าเชื้อรองเท้าของเรานะคะให้มันสะอาดมากขึ้นนะคะ นี่คือคือการทดลองของเราค่ะ โอเค พอแล้ว